เอาละค่ะ โอ้โห ตอนนี้อากาศเช้าเย็นมาก หนาวมาก หนาวเหมือนอยากให้มีคนกอดค่ะ เดี๋ยววันนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้ อากาศเย็นๆถึงแดดจะออกแบบนี้นะคะ แต่จริงๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบ องศาเท่านั้นเอง เย็นสบาย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูค่ะ รถที่จะพาเราขึ้นเขาลงเขานะคะ วันนี้นี่จอดอยู่นั่นแล้ว วันนี้ไปกับ Mitsubishi นะคะ Xpander Cross ของเรานั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า รอจอดพร้อมอยู่แล้ว สีสวยนะ แล้วก็นั่งสบายไปกันได้เลยแบบ สี่ห้า คนนั่งกันแบบสบายคันนี้เลยค่ะนี่นะ Xpander Cross ของเราค่ะ เป็นไงคะ สีสวยไหมคะ ลุยทุกสถานการณ์ค่ะรุ่นนี้ เย้ไปกันเลยชวบนี่ค่ะ มา เตรียมพร้อม คนขับพร้อม คนนั่งขึ้นเลยค่ะ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเลย